ดำเนินงานเป็นไปอย่างได้สะดวกและรวดเร็วเมื่อเช้ายกตัวอย่างนี้ถูกไหม นะฝาครอบทำไมต้องปิดต้องขันด้วยนะเพราะมันไม่สะดวกนะมันไม่สะดวกต่อการถอดออกต่อการ PM ของเครื่องจักรก็ถอดออกไปซะสิ่งที่ได้ก็คืออะไรลดภาระในการบำรุงรักษาตรวจสอบง่ายหรือลดเวลาในการ ทำความสะอาดได้นะจาก8เหลือ1บางที่บอกว่ามันจำเป็นต้องมีแต่อยากเห็นทำไงถ้าจำเป็นต้องมีแต่อยากเห็นทำไง ทำเป็น ใสๆเยี่ยมทำเป็นอะคริลิกแปะใสๆเหมือนกันเครื่องจักรใดที่เราต้องการป้องกัน protect หรือปิดมันอ่ะแต่อยากเห็นว่ามันทำงานหรือเปล่าอยากเห็นฟังก์ชันของมันเราก็ใช้เป็นแผ่นอะคริลิกใสๆปิดก็ได้ นะครับแต่เวลาปิดจะไปใช้สกรูเหมือนเดิมนะใช้แบบสล็อตแทน นะครับใช้แบบสล็อตเสียบแทนโอเคเนาะอันเนี้ยนะแทนที่จะใช้แบบสกรูก็เปลี่ยนเป็นสล็อตได้มันก็สามารถที่จะลดขั้นตอนในการเขาเรียกว่าขันออกหรือขันเข้าได้นะครับ เมื่อเช้าเรามาพูดถึงตัว C ตัว C คือการรวมงานเข้าด้วยกัน นะขั้นตอนไหนที่มันอยู่ใกล้ๆกันฟังก์ชันมันเหมือนกันเนี่ยคำถามคือรวมกันได้ไหมทำใน station เดียวกันได้ไหมทำด้วยคนคนเดียวกันได้ไหมทำในเวลาเดียวกันได้ไหมอันนี้แหละนะครับถึงจะช่วยยุบขั้นตอนการเคลื่อนย้ายการหยิบการจับได้นะครับเราเรียกว่า combine เราก็รู้แล้วอันนี้คือยาดมโป๊ยเซียนทั้งดมทั้งทานในหลอดเดียวกันใช่ไหมอันนี้เราก็สามารถที่จะเรียกว่าอะไรลด motion การหยิบจับได้ทางเดินกับจุดตรวจรวมกันได้ไหมถ้ารวมกันได้ก็เขียนเป็นเส้นเดียวเองเพียงแต่เพิ่มฟังก์ชันเข้าไป นะครับก๊อกน้ำเย็นก๊อกน้ำร้อนถูกไหมก๊อกเดียวได้2ฟังก์ชันหรือก๊อกน้ำแบบเพศล้างหน้าแบบนี้ นะตัวที่3ก็คือตัวที่เราเรียกว่า rearrange rearrange ชื่อมันก็บอกว่าต้องจัดเรียงใหม่จัดเรียงขั้นตอนใหม่ทำให้ขั้นตอนมันสั้นลงไม่ว่าจะเกิดระยะทางในการหยิบต่างๆยังไงก็ตามมาเรียงแล้วมันสามารถลดขั้นตอนได้อันไหนใกล้ๆกันมารวมกันนะมาจัดเรียงใหม่1 2 3เป็น1 3 4ก็ได้นึกภาพออกไหม คำถามเดียวกันนะทำไมต้องทำที่นั่นทำไมต้องทำที่เวลานั้นทำไมต้องตรงนั้นถามเหมือนกับการ combine นะสามคำถามเหมือนกันนะครับ ยกตัวอย่างเช่นเคยกินก๋วยเตี๋ยวเรือไหม ก๋วยเตี๋ยวเรือ หรือก๋วยเตี๋ยวปกติทั่วไปปกติเวลาเราจะทำก๋วยเตี๋ยวเวลาเราจะสั่งใช่ไหมถ้าสั่งใหม่ๆเลยเราก็บอกว่าเส้นเล็กน้ำใส่ถั่วงอกใช่ไหม นะครับเขาก็ต้องเริ่มตั้งแต่อะไรครับเล็กลวกเส้นใช่ไหมเติมน้ำลวกถั่วงอกเติมเข้าไปใส่ลูกชิ้นเข้าไปตาม step นะทำน้ำตกด้วยก็ใส่เลือดใช่ไหม นี่ step ของมัน แต่ ทำยังไงให้มันทำเร็วล่ะพอถึงเวลาพักเนี่ยคนมาเป็น10เลยจะมานั่งเรียงตามลำดับนี้ทำได้ไหม1 2 3ลวกเส้นลวกใส่ถั่วงอกลวกเนื้อใส่น้ำตก1 2 3 4ทำทันไหม ทำทันไหมถ้าทำตาม step นี้ทำทันไหมไม่ทันไม่ได้กินหรอกบ่ายโมงจะเข้างานแล้วกว่าจะได้กินไม่ทันเขาทำยังไงครับเขาทำยังไงให้ได้ก๋วยเตี๋ยวเร็วทำไง เตรียมไว้ก่อนถูกไหมเขาก็จะเตรียมไว้ก่อนเลยแล้วทำเป็น pattern ไว้เลยถูกไหม เตรียมลวกเตรียมไว้ก่อนทั้งถั่วงอกทั้งเส้นเราทำแยกไว้เลยอ๋ออยากได้เล็กเส้นน้ำตกไม่งอกใช่ไหมหยิบมา pattern นี้เติมน้ำเอาไปเอาไปเอาไปถูกไหมนี่คือจัดขั้นตอนการทำงานใหม่ เหมือนกันเวลาเราจะจัดในการทำงานเนี่ยในแต่ละเครื่องจักรเนี่ยถ้าบอกว่าเครื่องจักรมี2เครื่องยกตัวอย่างเนาะเครื่องเจาะเครื่องกลึงมีงานอยู่5งาน A B C D E ถ้าปล่อยให้ทำตามใจชอบเลยเนี่ยเกิด เวลาว่างไหมเกิด lost time ไหม เกิดไหมอยากจะทำอะไรก็ทำ style production อะไรก็ตามที่ขึ้นง่ายๆทำก่อน ถูกไหม รวมๆ set up ทีเดียวทำก่อน style production แต่ result ที่ได้ไม่เหมือนกันเครื่องจอดรอบานแน่แต่ถ้าเขามีการจัดเรียงใหม่เขามีวิธีการในการจัดเรียงงานงานใดขึ้นเครื่องใด งานใดใช้เวลาตอนไหนที่จะขึ้น มันก็จะทำให้เวลาจอดเครื่องน้อยลงนี่ครับเขาจัดงานใหม่ นะใช้วิธีการจัดเรียงงานใหม่เครื่องเจาะให้ขึ้นงาน B ก่อนแล้วค่อยไปขึ้นงาน E แล้วไปขึ้นงาน D แล้วไปขึ้นงาน C แล้วค่อยไปขึ้นงาน A ส่วนเครื่องกลึงให้ขึ้นงาน B ต่อจากเครื่องเจาะนะแล้วไปขึ้นเครื่องงาน E แล้วไปงาน D แล้วไปงาน C แล้วไปงาน A พอเขาวางแบบนี้จะเห็นสีเหลืองไหม สีเหลืองเนี่ยจะเหลือน้อยมากคือเครื่องจอดจะน้อยมากแต่ถ้าผมปล่อยให้ขึ้นตามใจชอบสีเหลืองจะเยอะไหม เยอะการขึ้นโดยไร้แผนสีเหลืองจะเยอะอยู่แล้ว นะอยากขึ้นอะไรก็ขึ้นไม่ได้อันนี้คือการจัดเรียงงานใหม่ นะครับ นึกภาพออก